ประเด็นที่จังหวัดภูเก็ตกันก่อนค่ะ เป็นเรื่องทางสังคมที่น่าตกใจนะคะตำรวจโรงพักถลางได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเอาน้ำมันไปราดผู้หญิงคนหนึ่ง จากนั้นก็จุดไฟเผาค่ะ ในเวลาต่อมาทราบว่าผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นแม่บ้านอยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเทพกระษัตรีที่อำเภอถลางนะคะ แล้วคนที่เอาน้ำมันมาราดรวมถึงจุดไฟเผาคืออดีตสามีของเธอค่ะ ฝ่ายหญิงที่เป็นแม่บ้านที่ถูกเอาน้ำมันราดจุดไฟเผาอายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะ สภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ มีผิวหนังพุพองตามลำตัวหลายจุด แต่ยังมีสติอยู่นะคะ เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ ตรวจสอบบริเวณทางขึ้นตัวอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมีร่องรอยไฟไหม้ทั้งที่พื้น แล้วก็มีเศษแก้วจากขวดใส่น้ำมันเนี่ยแตกกระจายตกอยู่ เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็เข้าไปตรวจสอบในห้องน้ำของห้องพักครู ซึ่งเป็นจุดที่ฝ่ายหญิงซึ่งได้รับบาดเจ็บวิ่งเข้าไปเพื่อที่จะดับไฟ ที่จุดนั้นก็มีร่องรอยเส้นผมกระจุยกระจายอยู่เต็มพื้นห้องน้ำเลยนะคะ ตัวคนก่อเหตุอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเป็นอดีตสามีของฝ่ายหญิงอายุ ห้าสิบ ปีค่ะ พอก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไป สอบถามเนี่ยได้ความว่าตอนเที่ยงฝ่ายชายเดินทางมาที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเพื่อจะพบกับฝ่ายหญิง มีปากเสียงกันถึงขั้นขึ้นโรงพักกันไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ
ก็ขึ้นโรงพักกันไปเสร็จก็แยกย้ายกันไปครับคือสาเหตุที่ต้องขึ้นโรงพักเพราะว่ามีปัญหาทะเลาะกันเนื่องจากว่าฝ่ายชายเนี่ยพยายามจะดื้อขอคืนดีแม้ว่าจะเลิกลากับฝ่ายหญิงไปแล้วเป็นเวลาหนึ่งปีก็ตามจนกระทั่งหลังจากแยกย้ายกันไปนะครับฝ่ายหญิงก็กลับมาทำความสะอาดอยู่ภายในศูนย์ตามปกติคราวนี้ฝ่ายชายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดครับตะโกนเรียกก่อนจะบุกเข้ามาภายในนะครับแล้วก็ถือขวดแก้วใส่น้ำมันที่ติดตัวเข้ามาด้วยจากนั้นก็ลาดใส่ตัวฝ่ายหญิงแล้วก็จุดไฟเผาอย่างรวดเร็วครับแต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยตั้งสติได้จึงวิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือในห้องพักครูเพื่อจะเข้าไปดับไฟต่อในห้องน้ำแต่ผู้ก่อเหตุก็คือฝ่ายชายเนี่ยยังวิ่งตามมาทำร้ายต่อนะครับก่อนจะหลบหนีไปตอนนั้นมีครูที่อยู่ในเหตุการณ์ประมาณห้าคนก็เลยเข้าไปช่วยกันดับไฟแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าช่วยเหลือซึ่งในท้ายที่สุดเนี่ยก็ต้องเคราะห์ดีที่ฝ่ายหญิงเนี่ยไม่เป็นอะไรมากได้รับความได้รับการช่วยเหลือแล้วแจ้งว่าปลอดภัยแล้วและจังหวะนั้นก็โชคดีมากๆที่เด็กๆไม่อยู่แล้วเด็กๆกลับบ้านไปหมดแล้วด้วย
คือไฟไหม้ตามร่างกายหลายจุดนะคะ เห็นภาพแล้วผมที่หลุดออกมาเป็นกระจุกกระจุกอยู่ในห้องน้ำเนี่ยค่ะ รวมถึงสภาพร่างกายของทางฝ่ายหญิง ต้องบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่หดหู่จริงๆนะคะ เคราะห์ดีที่ช่วงที่เกิดเหตุที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ยเด็กๆกลับบ้านไปหมดแล้วค่ะ ก็เลยไม่เกิดเหตุการณ์อย่างอื่น ตอนนี้ที่กำลังตามตัวกันอยู่ก็คือตามตัวฝ่ายชายอายุ ห้าสิบ ปีอดีตสามีนี่แหละค่ะ
ครับต้องเดี๋ยวคงจะจับได้
ต้องบอกว่าอืมโหดร้ายทารุณจริงๆนะคะ
นี่เรายังอยู่ในเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์อยู่เลยนะครับแต่เหตุการณ์ในครอบครัวแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว
ไปต่อกันที่